If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลหนัก เปิดชื่อแข้งบิ๊ก6อดใช้งานต้นปีหน้า เปิดชื่อนักเตะบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกที่คาดว่าต้องกลับไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นต้นปีหน้า โดยทีมที่ปวดหัวหนักคงเป็นอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูล หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำเป็นต้องปล่อยนักเตะชาวแอฟริกัน ให้ไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2022 ที่ประเทศแคเมรูน ระหว่างวันที่ 9 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ ซึ่งคาดว่าจะมีผลกระทบไม่มากก็น้อย ต่อการลุ้นแชมป์หรือหนีตกชั้น ทุกทีมไม่มีทางเลือกนอกจากปล่อยนักเตะไปรับใช้ชาติ โดยคาดว่าผู้เล่นใน 6 สโมสรยักษ์ใหญ่ ที่จะเดินทางไปเล่นในศึกชิงเจ้าแอฟริกามีดังนี้ สโมสรอาร์เซนอล โทมัส ปาเต กาน่า โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ อียิปต์ ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง กาบอง นิโคลัส เปเป้ ไอวอรี่โคสต์ สโมสรเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ เซเนกัล ฮาคิมซีเยก โมร็อกโก สโมสรลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ อียิปต์ นาบีเกอิต้า กินี ซาดิโอมาเน่ เซเนกัล สโมสรแมนซิตี้ ริยาดมาเรส แอลจีเรีย สโมสรแมนยูไนเต็ด เอริกบายี่ ไอวอรี่โคสต์ อามัดดิยาโร ไอวอรี่โคสต์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่มี สมิธโรเผย มีตำนานแมนยูเป็นไอดอลในดวงใจมาตั้งแต่สมัยเด็ก เอมิล สมิธโร กลางรุกวันคิดจากอาร์เซนอล ยอมเปิดเผยแล้วว่า นักฟุตบอลที่ตนยกย่องให้เป็นไอดอลในดวงใจเพียงหนึ่งเดียวก็คือ เดวิดแบ็คแฮม ตำนานเท้าช่างทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าถามว่าใครคือไอดอลในดวงใจของผมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แน่นอนว่าคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือเดวิดแบ็คแฮม ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง หนุ่มน้อยวัย 21 กล่าวผ่านช่อง YouTube ทีมชาติอังกฤษ เอาจริงๆ มีนักฟุตบอลระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ผมยกให้เป็นต้นแบบในการเล่นฟุตบอล และแนวทางการเป็นนักเตะอาชีพ แต่ไอดอลที่อยู่สูงสุดในใจก็คือเบ็คแฮม ผมหลงใหลในทุกๆอย่างที่เขาทำทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องการยิงฟรีคิกนอกกรอบ การเปิดบอลอันแม่นยำในทุกๆจังหวะ รวมถึงนิสัยใจคอและความเป็นลูกผู้ชาย นี่แหละอันดับหนึ่งของจริง ล่าสุดเจ้าหนูสมิธโร ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรก โดยเกมที่เปิดบ้านชนะแอลเบเนีย 5-0 เมื่อคืนนี้ เขาก็ได้รับโอกาสเปิดตัว โดยถูกเปลี่ยนลงสนามมาแทนราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ 77 ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวอังกฤษ และทุกคนที่เกี่ยวข้องเลยทีเดียว แซมบี้เชื่อเลือกไม่ผิดร่วมโปรเจกต์ปลุกปืนยักษ์หลับ อัลเบิร์ตแซมบี้โลคองก้ากองกลางอาร์เซนอลเชื่อว่าการเลือกย้ายจากอันเดอร์เลชมาอยู่กับอาร์เซนอลคือสิ่งที่ชอบด้วยเหตุผล ต่อให้วันนี้อดมื้อกินมื้อด้านความสำเร็จ แต่มันคือการปูรากฐานอันแข็งแกร่ง เพื่อต่อยอดสู่อนาคต ปืนใหญ่เคยยุคทองเที่ยวล่าสุด สมัยอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนเวนเกอร์กลุ่มบางเหียน สร้างไฮไลท์แชมป์ลีกไร้พ่ายปี 2004 เข้าชิงแชมเปี้ยนลีก ราชาบนถ้วย FA ครับ และสำคัญสุดคือ สร้างมาตรฐานใหม่แก่ลูกหนังผู้ดี ด้วยฟุตบอลบนพื้น อย่างไรก็ตามช่วงปลายอาชีพของแบงค์เฟนแมน หมดมุก รวมทั้งการเปลี่ยนผ่านหน้าที่สู่อูไนเอเมรี่ เฟดดี้ลุงเบิร์ก และมิเกลอาร์เตต้าทำให้สโมสรต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ล้มลุกคลุกคลานอยู่สักพัก จนมาเวลานี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ด้วยการเน้นเสริมแข้งหนุ่ม ซึ่งมิดฟิลด์เบลเยียน ก็คือหนึ่งในแผนงานระยะยาวที่มาตอนซัมเมอร์ ซึ่งกว่า 3 เดือนที่ผ่านมา ก็ทำให้แข้งวัย 22 ปี มั่นใจว่าเลือกถูก ใช่เลยการย้ายสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเร็วกว่าที่คาด แต่ผมก็เตรียมตัวมาดี ทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจ และระดับฟุตบอลที่ต่างจากจูปิแลลีกเบลเยียม การให้สัมภาษณ์ผ่าน RTBF Sport ผมก็ไม่ต้องการพูดว่าตัวเอง มีคุณภาพตรงตามที่ทีมต้องการหรือเปล่า แต่มันชัดเจนว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเฮดโค้ชจริงไหม ส่วนตัวสู้เพื่อชิงตำแหน่ง เพื่อให้ได้ลงเล่น และเพื่อลดแล่นมากนาทีขึ้น ก็ยังมีความสุขดี นับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ซึ่งก็ทราบอยู่ก่อนแล้วเฮดโค้ชเรียกผมไปคุยด้วยบ่อยมาก ก็ชอบนะ แต่แกไม่ยอมให้ผมได้พักนี่สิ มิเกลบอกว่าสิ่งที่ประทับใจในตัวผม คือการหลอมรวมเข้ากับทีม และผลงานบนสนาม ชมว่าทำได้ดีแล้ว แต่ปีหน้าบอกเลยแกจะเห็นแซมบี้เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เวลานี้แซมบี้ติดทีมชาติเบลเยียม มาเตะฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 รอบคัดเลือก เตรียมหวดเอสโตเนียวันเสาร์และเวลวันอังคาร ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วิลเชียร์รับ คิดเรื่องแขวนสตั๊ดหากหาที่ลงไม่ได้ แจ็ควิลเชียร์อดีตกองกลางของอาร์เซนอลเผย ว่ากำลังคิดถึงเรื่องการแขวนสตั๊ดแต่ยังมั่นใจว่าตัวเองยังสามารถค้าแข้งได้ หากสามารถหาสโมสรสำเร็จ มิดฟิลด์วัย 29 ปี ไม่มีสังกัดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังแยกทางกับบอร์นมัธซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวร่วมซ้อมกับปืนใหญ่ทีมเก่า รวมถึงเตรียมตัวกับบทบาทโค้ชด้วย เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่จะเลิกเล่นจากทาง BBC Sport ทางวิลเชียร์ตอบว่าผมต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นคือเหตุผลที่ผมเริ่มงานโค้ชผมถูกบังคับให้ทำอยู่บ้าง แต่ผมยินดีสำหรับโอกาสนี้ อย่างไรก็ตามทางวิลเชียร์มั่นใจว่าตัวเองยังสามารถค้าแข้งได้อยู่ และมองว่าการไปเล่นในต่างแดน อาจจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้ 100% เลย ผมคิดว่าผมยังสามารถเล่นได้ ผมไม่สนใจว่าใครจะพูดหรือเขียนอะไร หรือพูดอะไรบนโซเชียลมีเดีย ผมเป็นคนตรงๆ ถ้าผมไม่คิดว่าทำได้ ผมก็จะเป็นคนแรกที่บอกว่าพอแล้ว ผมจะไปหาอย่างอื่นทำ แต่ผมเกือบจะถึงจุดที่คิดว่ามีบางอย่างแตกต่าง ในต่างแดนอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผม แรมเดลรับย้อนดูจังหวะเซฟเกมปราบจิ้งจอกเป็นร้อยรอบ อารอนแรมเดลในด่านฟอร์มแรงของอาร์เซนอลยอมรับว่าเขาย้อนดูการเซฟสุดสวยของตัวเองในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้กว่าร้อยรอบ ปืนใหญ่บุกไปปราบจิ้งจอกด้วยสกอร์ 0-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา สิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจากเกมดังกล่าว คือจังหวะที่แรมเดลเซฟลูกยิงฟรีคิกของเจมส์ แมดิสัน ซึ่งตามมาด้วยการเซฟจังหวะ 2 ช่วยให้เขารอดพ้นจากการเสียประตูได้ แรมเดลเปิดเผยว่าประสบการณ์ที่ได้ซ้อมร่วมกับแมดิสัน ช่วยให้เขาเซฟลูกดังกล่าวได้ พร้อมยอมรับว่าย้อนดูจังหวะสุดสวยของตัวเองเป็นร้อยครั้ง ผมดูไปประมาณ 100 รอบ บอกตามตรง ผมดูซ้ำหลายครั้งมาก เขาบอกกับเบนฟอสเตอร์ผ่านช่อง YouTube The Styling GK เขาได้ลองส่องมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งมันติดกำแพง และผมก็เคยซ้อมกับเขามาแล้วหลายครั้ง ผมอยู่กับเขาบ่อยมาก ผมคิดว่าเขาจะยิงไปอีกฝั่ง เพราะมันใกล้กรอบเขตโทษ แต่จากนั้นผมก็คิดว่าเขาคงยิงมาทางผมด้วยความแรง โค้ชผู้รักษาประตูของเราให้ความสำคัญกับการปิดเสามากๆ หากมันเข้าประตูอีกฝั่ง มันก็เป็นเรื่องที่พอรับได้ บางทีผมอาจยืนตำแหน่งแย่ไปหน่อย ปกป้องเสาฝั่งผม และเมื่อเห็นว่ามันไม่ได้มาฝั่งนี้ ผมก็แค่กระโดดไปเซฟ ยิงมากกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่น สถิติยืนยัน ลีกU23มันเล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว เปิดสถิติผลงานโฟลารินบาโลกัน กองหน้าอังกฤษวัย 20 ปี กับทีมอาร์เซนอลU23 ในซีซั่น 2021-2022 รวมทุกรายการ 9 เกม มีส่วนร่วมกับ 13 ประตู ยิงไป 11 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ โดยล่าสุด ลีคาสลีย์ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษU21 แนะนำให้โฟลารินบาโลกัน ย้ายทีมแบบยืมตัวไปเล่นในลีกระดับสูง พอลีกU23 เล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว ในขณะที่โฟลารินบาโลกัน ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดในเชิงตอบรับคำแนะนำของลีคาสลีเช่นกัน เขาต้องการที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงปีใหม่นี้ แมนยูและอาร์เซนอลอย่ารอช้า สื่อแฉ เคซี่ปฏิเสธสัญญาใหม่กับมิลาน คาดย้ายแน่นอน มีรายงานว่าแข้งเป้าหมายของอาร์เซนอลและแมนยูปฏิเสธสัญญาใหม่กับทีมดังในอิตาลีแล้ว คาดว่าเตรียมย้ายออกในช่วงหมดซีซั่นนี้ วันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษ รายงานว่าแฟรงค์เคซี่ มิดฟิลด์ตัวเก่งของเอซีมิลานกำลังมีท่าทีที่จะย้ายออกจากสโมสร ภายในช่วงหมดซีซั่นนี้ เนื่องจากล่าสุดนักเตะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดไปแล้ว โดยเคซี่เป็นที่หมายปองของทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยที่สกายสปอร์ตอิตาเลียนรายงานว่าสัญญาฉบับล่าสุดที่เอซีมิลานมอบให้มีมูลค่า 5.5 ล้านปอนด์หรือราวๆ 200 ล้านบาท ขณะเดียวกันสาเหตุที่ทำให้นักเตะปฏิเสธสัญญา เนื่องจากว่าต้องการค่าตัวราวๆ 7.5 ล้านปอนด์ต่อปี สำหรับผลงานของแฟรงค์เคซี่ซัดไปแล้ว 2 ประตู จากการลงสนาม 12 นัดในทุกรายการ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย